โอ้สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ หก ที่ชื่อว่าตกกระไดพลอยโจรครับผม อ่าสวัสดีนะครับทั้งสองท่านเลยนะคุณธนานะครับ แล้วก็คุณโบโลโบลูนะครับผม ผมรู้สึกว่าผมลืมปิดเสียงตัวเองว่ะโอเคได้เรื่องแล้วอ่ะเรียบร้อยครับโอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้เราเล่นกันไปจนถึงเรื่องราวของ V นะครับที่จบใน part ของตัวเองไปประมาณหนึ่งแล้ว เนาะ ทีเจทีมารายงานตัวโอเคครับผมยินดีต้อนรับทีม J ทั้งสองนะครับยินดีต้อนรับคุณบูลูบูลูนะครับ อ่า ยินดีต้อนรับเอจนะครับผม แม่พร้อมเพรียงกันจังเลยนะฮะ <laughs> เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดที่ว่า ทำไมต้องเอา Silverhand มาแล้วทำไมต้องเป็น V นะครับ เรื่องทั้งหมดก็อย่างที่บอกไปนะฮะ มันเป็นเรื่องที่ตกกระไดพลอยโจรมากกว่า เป็นความซวยของ V ที่ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ นะครับ ผมสะใจสุดเมื่อวานมากๆเลยนะฮะ หลังจากที่เราสืบทราบจนรู้แล้วว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยมาจากอะไร คือมันจะไม่มีปัญหาถ้ามันจะจะช่วยเราดีๆใช่ไหม แต่คราวนี้วูดูบอยเลือกจะใช้ประโยชน์จากเราต่อ จากการที่เอเวอร์ลีนทำงานพลาด ใช่ไหม จะใช้ประโยชน์จากเราต่อไม่พอจะฆ่าเราทิ้งด้วย คือไม่ได้มีความปราณีปราศัยอะไรใดๆแก่เราเลย ทั้งที่เราเนี่ยมาเพื่อต้องการความช่วยเหลือ ฝั่งเขาเองก็ได้ประโยชน์นะครับ แต่กลายเป็นว่าวูดูบอยเนี่ยต้องการที่จะทำลายเราทิ้ง สลัดเราทิ้งซะดื้อๆเลย ไม่มีความคิดว่าจะ ช่วยเหลือหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบเอ้ย อย่างน้อย relic อะกูก็เอามาให้ ใช่ไหม นั่นแหละครับ ก็เป็นเหตุให้เมื่อวานเนี่ยวีได้ระเบิด ระเบิดอารมณ์นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลออกมาเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมเวลสูงพอที่จะใช้ ulti ของสายนี้นะครับ คือยัด ยัดไวรัสรัวๆปัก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 แล้วแบบอื้อหือและการล็อกขาปาหัวนี่เป็นอะไรที่ชอบใจมากเลยนะครับ มีแรงบันดาลใจเยอะเลย เริ่มอยากซื้อมาเล่นเลย ดีครับดีครับ เยี่ยมยอดเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของหนังสือโลเอนโลนะฮะ เราก็ได้มีการปรับเปลี่ยน skill อะไรหลายๆอย่าง หลังจากที่ มีการเล่นนะครับ ทั้งทุกๆอีเวนท์ที่ไปมานะครับ แล้วก็มีการแจ้งเข้ามานะครับ จากหลายๆฝ่าย ตอนนี้ก็ มันสมบูรณ์แล้วแหละ แต่ผมแค่ทำให้มัน perfect เท่านั้นเองนะครับผม ซื้อเลยนะครับ เอามาลอกได้เยอะจริงนะฮะสำหรับ Cyberpunk นะครับผม อ่ะ กระนั้นเลยนะ